สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ ครึ่งเดือนแรกสิงหาคมค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนโสดนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกที่สนับสนุนอาจารย์ยุ้ยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอไปค่ะ คนโสดค่ะ คนโสดนะคะ การเงินฝืดเคืองนะคะ หมุนติดขัดเลยค่ะ นะ การเงินนะกระดุมพระการเงิน ลาภผลที่หวังว่าจะได้การเงินนะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับตนเองนะ ที่ต้องใช้ความพยายามนะ โชคดีจากความขยัน ขยันหางาน ก็จะได้งานนะคะจะได้งานใหม่แน่นอน แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนมุมมองตนเองใหม่เพื่อความอยู่รอดนะคะ การเงินที่ติดขัดก็จะมีโอกาสหมุนเข้ามานะคะ งานนี้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ก็จะพบกับความรุ่งเรืองนะ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ ชีวิตจะรอดปลอดภัยนะ งานใหม่ๆค่ะ ลองทำดูนะคะ คุณทำได้ค่ะ ไม่ต้องไปคิดวิตกกังวลนะคะ กับหลักแหล่งที่ทำกินที่อยู่อาศัย สามารถทำงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ค่ะ ลองปรับปรุงใหม่นะคะ ก็จะรุ่งเรืองนะคะ มีโอกาสได้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจลองทำค่ะ ไปเรื่อยไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะว่าที่สุดแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ชัยชนะอุปสรรคต้องเข้มแข็งนะคะ ตัดสินใจครั้งสำคัญนะ พึ่งตนเองนะ งานลองทำสิ่งใหม่ๆดูค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสด ในเมื่อยังวิตกกังวล กับความเป็นอยู่นะ หลักแหล่งที่ทำกินที่อยู่อาศัย การเงินรายได้อยู่ ในเรื่องของความรัก ก็ยังไม่คิดมากนะ เรื่องไกลตัวค่ะ อ่ะ คนโสด อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็คืออสุรินราหูนะ อสุรินราหูนั่นก็คือคนที่รู้จักผูกพัน แล้วก็มี สิ่งที่ปรารถนามากมายนะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วนะ เป็นคนถิ่นที่หนึ่งนะ โยกย้ายเดินทางไปอยู่อีกถิ่นที่แห่งหนตำบลไกลค่ะ ก็มี คู่ครองคนรักค่ะ จริงจังนะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำค่ะ จริงจังกับชีวิตมาก เพื่อการเงินรายได้ค่ะ มันติดขัดก็ต้องหาให้มากๆนะ มีพลังในการ คิดเครียดมุ่งมั่นตั้งใจนะ สิ่งรอบกายจะเป็นอย่างไร ก็ ไม่ยอมแพ้นะ เป็นผู้กำหนดโชคชะตาชีวิตของตนเองนะ Wheel of Fortune เขาคน นะ คนรักนะนะ คนไกลนะ คนที่ ได้มีคู่ครองคนรักแล้วนะ ได้ใช้ที่อยู่ทำกินนะ โยกย้ายไปอยู่อีกถิ่นที่หนึ่ง Wheel of Fortune เสาในเรือนวินาศนะ คือ โยกย้ายไปอยู่ณอีกถิ่นที่หนึ่งก็มีคนรักคู่ครองแล้วคอยสนับสนุน คนรักคู่ครองก็ ใช้ชีวิตร่วมกันนะ อีกถิ่นที่หนึ่งนะ มีหลักทรัพย์รถบ้านที่ดิน ด้วยความไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาค่ะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะ สติทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยเสมอนะ ใช้สติปัญญาให้มากนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ เป็นคนโสดมีคู่ยาก นะ ใช้มุมโสดสันโดษของตนเอง ชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนานะ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครอง ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่เสมอ กับการงานงานรับราชการค่ะ สมดุลลงตัวกับชีวิตค่ะ ได้เดินทาง มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ การเงินก็ได้จากงานประจำ ได้ลาภลอยฟุกพลุก เป็นบุตรหลานบริวาร งานรับราชการนี้ ลงตัวค่ะ มีผู้ใหญ่ผู้น้อย สนับสนุน ส่วนในเรื่องของความรัก ใช้ชีวิตโสดสันโดษ เป็นพ่อไม้แม่ไม้มีคู่ยากนะ คิดเครียดวิตกกังวล กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ นะ ครึ่งเดือนแรกก็ ให้กำลังใจตนเองนะ พระ อยู่ที่กำลังใจนะ อืม พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าช่วยดูลูกด้วยเนาะ สร้างกำลังใจ ให้เข้มแข็งก่อนนะ ไปต่อที่คนมีประเด็นนะคะ คนมีประเด็นการเงินเก็บออมมั่นคงนะ การเงิน ได้ลาภจากผลบุญนะ ที่ทำไว้ก่อนแล้ว จากการงานงานนี้ก็ได้ติดต่อค้าขายงานเก่างานรับราชการค่ะ งานบุญงานกุศลค่ะ งานที่ทำ จนเกษียณเลยค่ะ ได้การเงินมั่นคง ได้การเงินเข้ามา จากการที่ เป็นงานประจำนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ การงานก็มีคู่มาสนับสนุนนะ คู่หุ้นส่วนคู่ค้านะคะ ก็ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ติดขัดก็ ยังมีผู้สนับสนุนอยู่นะคะ เหน็ดเหนื่อย กับการหาการเงินรายได้ค่ะ การเงินติดขัดนะ ต้องมีผู้ช่วยค่ะ ฝันแล้วไม่ลงมือทำนะ ปรารถนาในเรื่องการเงินเงินมากมายนะกำลังคิดเริ่มในการ หาการเงิน ร่วมคู่ค้านะติดต่อค้าขายงานออนไลน์ มโนอยู่ค่ะถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดอะไรขึ้น คนมีประเด็นในคู่ครองคนรักนะ ก็ เป็นคู่รัก ที่ สิ้นสุดการรอคอยนะ ก็ไปพบคู่นะคู่นั้นก็ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะเป็นคนอ่อนวัยกว่านะ เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆงานนั้นก็เป็นงาน บุญงานกุศลค่ะ เป็นคนที่ อยู่ในมุมเงียบโสดสันโดษนะ งานนี้งานทำเพียงลำพังงานเสียสละ ก็เกิดการเงินรายได้งานนี้ทำมายาวนานค่ะร่ำรวยเป็นเศรษฐีการเงินมั่นคง มีเก็บออมด้วยค่ะ เป็นคนรักที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ จบสิ้นกันไปแล้วนะเขาก็ เป็นคนอ่อนวัยกว่าที่ทำมาหากินเก่งนะสู้จนหยดสุดท้ายค่ะ มีการเงินเก็บออมขยันในการงาน ใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่ณที่ห่างไกลค่ะ มีคู่แล้วค่ะคู่นั้นก็เป็น คนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตนะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลคู่นั้นก็มี อายุมากกว่าค่ะ คำแนะนำให้กับคนมีประเด็นนะคะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้แล้วไม่ลงมือทำนะ ก็ยังคงซุกซ่อนเร้นเอาไว้ ในใจนะแต่ถ้าลงมือทำ ทำให้งานหนัก เหนื่อยแบกหาม สู้สุดใจนะ ก็จะสำเร็จ แต่ถ้าในเรื่องความรักนั้น ถ้าแบกหามไว้ พยายามต่อไป ก็เป็นเพียง สิ่งเก่าๆที่เราแบกหามยึดมั่นเอาไว้ ไปทำมาหากินหารายได้ให้ก่อเกิด ด้วยแรงปรารถนา ลงมือทำค่ะ คิดแล้วลงมือทำเพื่อสิ่งที่ต้องการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ลาภผล มีความหวังใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่นะ work from home ก็ได้นะ งานนี้ก็เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผม อาหารการกิน ความสวยความงามนะ ทำแล้วก็ ถูกโฉลกโชคเฉลา มีเสน่ห์มหานิยมค่ะ จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะ ส่วนในเรื่องคู่ก็ไปเจอ รักซ้อนนะ อืม เครียดเปล่าๆนะ มีประเด็นกับปัญหา รักสามเศร้าเราสามคน นะมีคู่อยู่แล้ว ก็มีอีกฝ่ายเข้ามาทำให้เครียดวิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็มุ่งไปที่ การงานหารายได้นะ มีความหวัง กับ คนที่ นะ ศีลเสมอมาเจอกันนะนะ อืม ศีลศรัทธาปัญญา การให้บุญให้ทานนะนะ เท่าเทียมกันก็จะร่วมใช้ชีวิตร่วมกันได้นะ